สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูเออีกครั้งนะคะครูเอยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยในรูปแบบออนไลน์นะคะ ห้องเรียนนี้มีแต่ความรู้มาให้นักเรียนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกด เด็กๆรู้จักเรื่องมาตราตัวสะกดกันไหมคะ อ่าถ้าอยากรู้เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะว่ามาตราตัวสะกดมีอะไรกันบ้างนะคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามตัวสะกดนะคะ จะมีกี่ตัวเอ่ยเรามาดูกันนะคะ มาตราตัวสะกดคืออะไร คือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์นะคะ หรือคำโดยมีเสียงผสมกับเสียงสระนะคะ เรามาทำความรู้จัก ตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากันเลยนะคะ อ่าตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะคำตัวสะกดแรกคือแม่กง ตัวสะกดที่สองคือแม่เกย และตัวสะกดที่สามคือแม่กลม และตัวสุดท้ายนะคะคือแม่เกลนะคะ มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ และออกเสียงตามตัวสะกดนั้นนะคะ อ่าตัวนักเรียนลองดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นคำในมาตราตัวสะกดใดคะ ภาพนี้คือคำว่ากระเทียม อ่า กระเทียมอยู่ในมาตราตัวสะกดใดคะ แม่กง แม่กลม แม่เกย หรือแม่เกลคะ ถูกต้องค่ะ อยู่ในแม่กลมนะคะ เพราะว่ากระเทียมมีมอม้า ดังนั้นจะอยู่ในแม่กลมนะคะ ต่อมา คำนี้ตัวสะกดตรงมาตราของแม่กง มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าลิง อ่าคำต่อมาคือคำว่าหนังสือ ใช่ไหมคะ หนังสือก็อยู่ในแม่กงเหมือนกัน เพราะมีงองูเป็นตัวสะกด ต่อมานะคะคำว่ากอง คำว่ากองก็อยู่ในแม่กงเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีงองูเป็นตัวสะกด ต่อมาคำว่าใบตอง ใบตองก็อยู่ในแม่กงเหมือนกันนะคะ เพราะมีงองูเป็นตัวสะกด อ่านักเรียนลองมาดูหกคำนี้นะคะ ที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง คือคำแรกคำว่ามะม่วง คำที่สองคือคำว่ายางลบ คำที่สามคือคำว่ากระโปรง คำที่สี่คือคำว่าโอ่งน้ำ คำที่ห้าคือคำว่าแตงกวา คำที่หกคือคำว่ากางเกงนะคะ ตัวสะกดตรงมาตราของแม่กลมนะคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกด เช่นคำว่ามะขามนะคะ และก็ตัวอย่างในคำของแม่กลมนะคะ คือคำว่าส้ม แล้วต่อมาคือคำว่าพัดลมนะคะ ต่อมาคือคำว่าลูกอมนะคะ มาดูหกคำที่อยู่ในแม่กลม โดยมีแม่กลมเป็นตัวสะกดนะคะคำแรกคือคำว่าชมพู่ คำที่สองคือคำว่าโรงแรม คำที่สามคือคำว่าแชมพู คำที่สี่คือคำว่ามะยม คำที่ห้าคือคำว่ากระดุม คำที่หกคือคำว่านมนะคะ ต่อมาตัวสะกดตรงมาตราของแม่เกย แม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าพายเรือ ต่อมานะคะ ตัวอย่างของแม่เกยที่มีแม่เกยเป็นตัวสะกดคืออะไรคะ คำว่ากล้วยนะคะ กล้วยนะคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ต่อมาคือคำว่าจดหมาย จดหมายก็มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ มาดูหกคำนี้นะคะ คำแรกอ่านว่ายาย คำที่สองคือคำว่าเนย คำที่สามคือคำว่าน้อยนา คำที่สี่คือคำว่าชกมวย คำที่ห้าคือคำว่าใบเตย คำที่หกคือคำว่านักมวยนะคะ หกคำนี้จะอยู่ในแม่เกย เพราะว่ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อมา ตัวสะกดตรงตามมาตราตัวสุดท้ายคือแม่เกิล แม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าไข่ดาว ไข่ดาวมีคำว่ามีวอแหวนเป็นตัวสะกดจะอยู่ในแม่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ จะอยู่ในแม่เกิล มาดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำแรกคือคำว่ามะพร้าว มะพร้าวก็อยู่ในแม่เกิลนะคะ เพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ต่อมาคือคำว่าเปลวไฟ เปลวไฟก็อยู่ในแม่เกิลเหมือนกันค่ะ เพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด นักเรียนเห็นหกคำนี้ไหมคะ หกคำนี้จะอยู่ในแม่เกิล เพราะว่าทำไมคะ เพราะวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ คำแรกคือคำว่าหนาว คำที่สองคือคำว่าหาว คำที่สามคือคำว่าสีขาว คำที่สี่คือคำว่าแก้วน้ำ คำที่ห้าคือคำว่าหิวข้าว และคำที่หกคือคำว่าชูนิ้วนะคะ อ่า นักเรียนเห็นหกคำนี้แล้วนะคะ อ่า เรากลับมาทบทวนกันนะคะ ว่าตัวสะกดที่ตรงตามมาตราทั้งสี่ตัวมีอะไรกันบ้าง อ่า อันแรกคือแม่กง อันที่สองคือแม่กลม อันที่สามคือแม่เกย และคำที่สี่คือแม่เกิล นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ คุณครูขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ฟังคุณครูจนจบคลิป และเราจะกลับมาพบกันในคาบต่อไปนะคะ บ๊ายบายนะคะนักเรียน